3 2 1โอ้โห โอ้โห โอ้ ทั่ว3 2 1โดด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 โอ้ยอุ้ยคือเก่าครับพี่น้องคือเก่า โอ้ย2-3 โลพออยู่ครับพี่น้องเบิ่งเอา สวัสดีครับสวัสดี FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องเอามาเบิ่งกันครับบรรยากาศครับการ ยกย่อสองขาเริ่มอีกแล้วครับพี่น้องเริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้ว เอาพูดแล้วครับเบิ่งเอาครับเม็ดนี่ยังพุ่นนะ มีแต่ปลาครับพี่น้องมีแต่ปลาครับผม ถือคักถือเนี่ยเอา ถือหลายครับพี่น้องเอามาอันนี้ก็ลงมาตั้งไม่เป็นยังไงอึ๊บ <laughs> ยังบ่ทันลงตัวครับสะดุ้งนี่ลงมาใหม่เด้อพี่น้อง ของก็ยกนะครับ เอา วันนี้เขามาเบิ่งสะดุ้งร่วมครับสะดุ้งสองขานะมีอยู่3ด่างนี่พี่น้องวันนี้บ่เล่นปากทอครับ ปากทอ อยู่ทางบ้านสามพร้าวครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับสิเป็นจังไดครับพี่น้องจังหวะนี้ครับเอาอึบอึบเอาเขาคือกันละทางนี้เอา เริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้ว มาลุ้นกันครับพุ่นนะทางพุ่นกระถือครับพี่น้องเด้อสะดุ้งพุ่นกระถือครับ มีหลายสะดุ้งครับ มื้อนี้ ติดตามกันไปครับไปสิเป็นจังใดนะครับมื้อนี้ มีอยู่3คณะครับพี่น้องเอา3 2 1โอ้โห โอ้โห โอ้ ทั่ว ปอดพี่น้องอุ้ยบาทเดียวบาทเดียวร่นกระชัง โอ้ ใส่เหล่ามาสู้กันนะเที่ยวเดียวเครื่องถัง อ๋อพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องจังหวะนี้ โอ้ บาทนี่ครับสุดยอดเลยได้ทำเล่ไม่แล้วบาทนี้เข่าคักกมู มาทีหลังดังกลัวเพิ่นว่า
ว่าแอลเป็นแอล
<laughs> เอาสิเข่าอีกวะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งดังบุญก่อนอันนั้นลงแค่ขาเดียวขาเดียวก็ยังเข่าอยู่ เอานี่แหละครับบาทเดียวครับพี่น้อง ประมาณ3 โลได้เมื่อกี้เนี่ยเอามารุ่นนี้มันสิเข่าอีกคือเก่าปะมารุ่นกันพี่น้องผู้ใดนั่งเตรียมนั่งใจแล้วบัดนี้ <laughs> ได้มองแล้วว่าซั่นว่า ผู้หากินมานว่าซั่น เอามาเบิ่งกันได้พี่น้องไผสิได้ไผสิเข้า3 2 1โดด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 โอ้ยอุ้ยคือเก่าครับพี่น้องคือเก่า โอ้ย2-3 โลพออยู่ครับพี่น้องเบิ่งเอา เอาถังลมมาโลดเตี้ย พี่น้องเอา ที่หลังดังกว่าบัดนี้
ที่หลังดังกว่า
มาแล้วเจ๊ตองอดล้นทนบ่ได้ว่าท่านว่า มาทางพี่ <laughs> พี่น้อง เอาทางพุ้นไปไหน เอาทางพุ้นกับเขากันละ เอา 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 อึด อึด เออ เอา พี่น้องครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ยกยอ ยกยอสองขาครับ เขาครับ เขาเนี่ย เอามาลุ้นกันอีกครับ
ตานี้ก่อน
เบิ่งว่าสิเข้าบ่ได้พี่น้องเด้อ เอา จังหวะที่สามครับ
ตรงนี้น้ำมันตีแรงแล้วมันเลยไม่เข้าเหมือนเดิม
ได้เอาอันนั้นมา
เออ เอา เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สองสะดุ้งครับ สองด่างครับ
ของแม่หั่นล่ะ เอามายืมแม่ของลูกน่ะ เออ
เอา ยก โดด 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 คือเก่า โอ้ เอา สองจังหวะนี่ก็ครับ โอ้ มันติดงาไม้งาหนึ่งพอดีเนาะนะ เอา กำลังแต่งบอลครับพี่น้อง แต่งหม่องแต่งบอล เออ แต่ว่าเขานี่ ป๊าดโธ่ สองจังหวะเมื่อกี้นี่ครับ เคิ่งคุครับพี่น้อง เคิ่งคุครับ เคิ่งคุ ของแท้เลย
ไอ้ ไอ้นายา ไอ้ เจ้าตัว
<laughs> เออ เอาทีมเวิร์ก ทีมไผทีมมันครับพี่น้อง ทีมละสอง ทีมละสามครับพี่น้อง ทีมละสอง ทีมละสาม กำลังแต่งหม่องนะพี่น้อง ไปเบิ่งทางพุ้นก่อน เอา สวดครับ สวด สวด เบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิ่งเอา ทางเจดมกับว่าธรรมดาครับ เอา นี่ครับ เจดมลงมาสู่แล้ว ลงมาสู่ยังพุ้นนะ พุ้นสั่นลงครับพี่น้อง สั่นเอาเก็บเอาว่าสั่นว่า ไผอยากได้ก็เก็บเอา เอา เขาคักเขาแน่ เอา แต่งบอลแต่งหม่องเรียบร้อยเป็นจังได เอา มาลุ้นกันครับผม นี่ครับ การยกยอสองขาครับ ก็ยังเป็นแบบตำนานคือเก่าครับ หม่องนี้ หาผู้กินยากครับพี่น้อง เบิ่งครับ แต่ละจังหวะครับผม สุดๆ ครับผม สุดๆ เอา มา โดด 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 โอ้ย โดดออกเบิดก่อน บ่ทันเขา บ่ทันเขา เอา
เปลี่ยนขาใหม่ดูนี่ เพราะว่ามันขาดด้านนั้น มันเห็นบ่ได้
เขาคักอยู่พี่น้อง เขาคักอยู่ ถือว่าคักอยู่ นี่แหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีก มีอยู่สามด่างที่เขาคักๆ นั่น
เอาทางคน
สะดุ้งสาม สี่ ห้า มีอยู่หกด่างครับตอนนี้ อยู่บริเวณปากกอครับ มาหุ่ม เอา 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 ยกแล้ว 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 อุ้ย โอ้ หมาน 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 เจดมยกหมานขนาดเลย เอา พูดกะคักครับพี่น้อง เอา อุ้ย เอา ไผเป็นไผล่ะพี่น้อง มึงเอาครับ ไผเป็นไผ เออ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ไผมักคลิปแบบนี้ครับ การหาอยู่หากิน การยกยอครับ การยกยอ ยกสะดุ้งครับ มื้อนี้ สุดยอดเลย เอา มาลุ้นกัน สิเข้าบ่นะครับ เข้าแต่ละจังหวะครับพี่น้อง เข้าคักอยู่ โดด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  เอา ยัง ยังครับ ยัง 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 ยังบ่ทันได้เหลี่ยม สิบ่ได้โยยกใส่บ่ <laughs> ยืนใส่ ยืนใส่ มันต้องยืนใส่คือเพิ่น เอิบ เอิบ เออ เอา เออ ยืนบ่ไหวพี่น้อง ดำนาเบิดมื้อครับผม <laughs> แฮงยังบ่ทันขึ้นมา เออ เอา
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน
<laughs> เอา โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้ว โดนแล้ว เอา เบิ่งเด้อ สาม สอง หนึ่ง อึ๊บ อ๋อ ยังบ่เข้าครับ ยังบ่เข้า ยังบ่เข้า
ไอ้ตรงนี้มันน้ำตีคืนแรงนะ
เอา เบิ่งกันครับ สามสะดุ้ง เจดมครับ เจดม น้องเฟรม เออ เอา อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย โดด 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 อุ้ย ตั้งดี เอา โดดบ่ โดดด้วยกัน เอา เอา
อุ้ย ยังไงก็สู้หนิงไม่ได้หรอก
เอา พุ่น เข่าพุ่นครับพี่น้อง พุ่นติดอาญาครับผม เอา สุดยอดครับ นี่ครับ การยกยอครับผม นี่ครับบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ทางหนองใหญ่ครับ ห้วยหลวง บางทีก็จะเป็นห้วยหลวงครับพี่น้อง พี่ละครับ ห้วยหลวงก็อยู่ข้างหลังนะครับ ไหลออกมาจากห้วยหลวงนะครับ ลงมา
อ่ะ แอดไปแล้วก็ไป
นี่แหละครับ เบิ่งกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ สิเข้าหรือบ่เข้าครับ
เต้ อย่าลืมให้ตัวแอดเด้อเนี่ย
เอา
ของผู้ใหญ่แอด
มา อีกจักจังหวะ สองจังหวะครับ โดด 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 โอ้ เอา ฟังคุณเขาว่า เอิด เอิด เอา คักคือกันล่ะครับพี่น้อง เอา แต่ละจังหวะ แต่ละคนครับ เขาคักเขาแน่กันละ เอา
ปล่อย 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 เจ้าจับขามัน
ปล่อยเราโพงอยู่
เจ้าจับขาไหม ก็ต้องจับตรงนั้น ปล่อยไหม จับขามันไหม จับขาข้างหนึ่งไหม
แสดงว่าปูนมันล่มเลยบ่ครับนะ มันล่มลงเลยเห็นบ่ โอ้ โงยลงเลย ว่า โอ้ ฮอดปูนแล้ว <laughs> ตัว อึ๊บ เอา พี่น้อง นี่แหละครับ มา ทางพุ่นเป็นไง อึ๊บ เอา สุดยอดครับพี่น้อง แต่ละจังหวะครับผม ฟังพุ่นกระโดดนะครับ อุ้ย ฟังพุ่นกับเขาพี่น้อง สะดุ้งพุ่นกับเขาเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะครับ ยุ่มยำยุ่มยำเหมือนกัน เอ้า เขาสู่ดาง เขาสู่หม่องอยู่พี่น้อง เอ้า